สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ไปส่งฟิลลี่ที่โรงเรียนมาแล้ว แล้วก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวโอป้าโอมาอีกบ้านหนึ่งนะคะ เป็นบ้านของโอป้านะคะ ก็จะมาทานข้าวที่บ้านเราค่ะ แล้วก็เมนูวันนี้เนี่ยก็คิดเอาไว้ว่า คือบ้านนี้เขาจะไม่ทานโอมานะคะ ในส่วนของโอมาบ้านนี้เขาจะไม่ทานเนื้อสัตว์ ทานได้แต่พวกซีฟู้ด แต่ชอบทานอาหารไทยมาก เพราะว่าโอมาโอป้าบ้านนี้จะไปเมืองไทยทุกปีนะคะ ก็วันนี้เราก็จะทำสลัดโรล แล้วก็เป็นเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วกุ้ง เดี๋ยวมาเก็บของเข้าตู้เย็นก่อน รู้สึกเหนื่อยยังไงไม่รู้วันนี้ตื่นมา เหมือนนอนไม่ค่อยเต็มอิ่ม นะคะ วันนี้ก็ซื้อไม่เยอะนะคะ เพราะว่า วันนี้เป็นวันอังคาร เดี๋ยวพอวันจันทร์หน้าเนี่ย เราก็จะไป holiday กันแล้ว ปีนี้ summer holiday เรา late หน่อย เพราะว่าช่วงที่เด็กๆปิดเทอมกันที่นี่ ที่ไหนไปก็จะแบบคนเยอะแล้วก็จะแพงมากแพงเวอร์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย late มานิดนึง เพราะในระหว่างที่แบบฟิลลี่ยังอยู่โรงเรียนอนุบาลเนี่ย คือยังลา ไม่ต้องไปโรงเรียนได้ไม่มีปัญหาไง แต่ถ้าเข้าโรงเรียนเมื่อไหร่แล้วเนี่ย ก็คือต้องเป๊ะเป๊ะไปได้แต่ตอนช่วงโรงเรียนปิดเทอมนะคะ ถ้าเกิดว่าลาโรงเรียนไม่ไปโรงเรียนขาดเรียนโดยที่แบบไม่จำเป็นอย่างเงี้ย คือจะมีปัญหาใหญ่มาก ก็คือแบบเขาจะ โทรมาหรือมาหาที่บ้านอะไรประมาณนี้ว่าแบบทำไมลูกไม่ไปโรงเรียนนะคะ ก็เลยปีนี้ยังมีโอกาสไปนอกฤดู holiday ได้ก็ late มานิดนึง เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันจะถูกลงมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ปีนี้เราไปที่ซาร์ดิเนียที่ประเทศอิตาลี ค่ะ คือ daddy จองไว้ตั้งแต่ 4 เดือนที่แล้ว กลับเมืองไทย ปีนี้เราจะกลับเมืองไทยกันปลายเดือนมีนาคมนะคะ ก็คือจองตั๋วเครื่องบินแล้ว แล้วก็มีบ้านแล้ว จองบ้านไว้แล้ว เป็นบ้านของเพื่อนเราเนี่ยแหละค่ะ ก็จะคล้ายๆกับบ้านที่เราอยู่ปีที่แล้ว ไซส์ใหญ่เท่ากัน ก็เป็นของเพื่อนอีกคนนึง เพื่อนเยอะ รอบนี้ก็ไม่ซื้อเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าในตู้เย็นก็ยังมีอยู่ แล้วก็เน้นผัก เพราะว่าผักหมดเกลี้ยงเลย ต้องมีผักติดไว้ตลอด ตอนนี้คือไม่ว่าจะกินอาหารอะไรก็กินข้าวหรือกินอะไรเราก็จะกินผักเยอะๆตามตลอด นะคะ แล้วเมื่อกี้คือเซ็งมาก คือเมื่อกี้เราไป Lidl ก่อนใช่ไหม ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแรก ไปถึงเนี่ยเห็นครีมชีสฟิลาเดลเฟีย มันติดป้ายสีแดง แต่มันคือราคา 1.99 ซึ่งมันเป็นราคาปกตินะคะ 1.99 เราก็เลย เอ้ย วันนี้จะทำชีสเค้กให้โอปาโอมากินด้วยก็หยิบมา 1 อัน เพราะหมดแล้ว แต่ว่าห้างที่มันลดเหลืออันละ 99 เซนต์มันอยู่ที่เอดิคาเราก็ไม่คิดว่ามันจะลดวันนี้ไง เพราะว่าไปตั้งแต่ไปมาผ่านมาก็แบบไม่ลดไม่ลดไม่ลดสักทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอวันนี้ค่ะเอดิคาลดเหลือ 99 เซนต์ก็เลยเหมามาอีก 4 รวมทั้งหมดวันนี้มีครีมชีส 5 แต่ว่าเราดูแล้วแหละมันเก็บได้ถึงวันที่ 24 ตุลาคมก็ก่อนวันเกิดฟิลลี่ เพราะเราจะทำเค้กตอนวันเกิดฟิลลี่อยู่แล้ววันที่ 19 นะคะ อันนี้ถึง 24 ตุลาเราก็ยังเก็บใช้ได้ วันนี้ก็เน้นผักนะคะ มีผักหลากหลายชนิด เนื้อสัตว์มีอยู่แล้ว นี่เดี๋ยววันนี้นะคะ โซฟาที่เราไปสั่งมาเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนนะคะ ก็จะมาส่งพอดีเลย bye bye ให้ฟรีค่ะ <laughs> แต่ต้องมาเอารถมาเอาเองนะคะ โซฟามาแล้วค่ะ วันนี้ฝนตกด้วย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเขาจะเอาโซฟาออกจากหอให้เราไหม จะประกอบให้ไหม <laughs> เพราะว่าที่ประเทศนี้นะคะ เขาไม่ค่อยทำให้หรอก แต่นี่เสียค่าส่งตั้ง100นะ 100 ยูโรนะ เกือบ 4,000 นะ ดูซิจะทำให้หรือเปล่า
Nee, lass mal, lass mal dieses mal. Nee, lass, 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 mach ich erstmal diese rein. Weil die wird nass. Komm, komm, komm. Runter. Jetzt machst du? Hier,
ก็ค่าส่งนะคะ เกือบ 4,000 ก็เอามาตั้งให้ค่ะ ไม่แกะให้ด้วย ไม่อะไรด้วย <laughs> เป็นปกติของประเทศนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เขามาเอาออกจากแพ็ค แล้วก็มาวางอะไรให้มาประกอบให้นะ ก็ต้องเสียค่าส่ง เอ้ย ต้องเสียค่าประกอบอีกต่างหากนะคะ ขึ้นไปแต่งหน้ามา เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์อาหารนะคะ คุกไทยฟอหลัว <laughs> ก็เดี๋ยวจะไปรับฟิลลี่ก่อนค่ะ เดี๋ยวมานะคะ ฟิลลี่กลับมาแล้วนะคะ กำลังเห่อโซฟาใหม่ <laughs> เดี๋ยวเราจะช่วยกันตั้งกับโอป้าโอมานะคะ โอ้ยนิ่มไหมคะ นิ่มไม่นิ่ม นิ่มไหม อ๋อโอ้ย ใหญ่นะคะ นอนสบายแน่ๆ ฮ่าฮ่าโอ้โห ไม่ค่อยเห่อเลย <laughs> เสร็จแล้วค่ะ โซฟาของเรานะคะ ยายเรียบร้อย เป็นไงคะ สวยไหม daddy ยืนดูนะวันนี้ คนปวดหลัง <laughs> โอเค เย้ เห่อกันใหญ่ เห่อกัน โห เหนื่อยมาก ผู้หญิงใช้แรงงาน ใช้แรงงานคนแก่กับผู้หญิงนะคะวันนี้ สีแบบเข้ากับทุกอย่างมาก เย้ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำอาหารกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มปอกกุ้งก่อน
Purzelbaum hatten wir schon.
เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มก่อนนะคะ น้ำจิ้มสลัดโรลก็จะมีรากผักชีนะคะ กระเทียม พริกเขียว โหระพาเยอะๆเลย ใส่ทุกอย่างลงไป
Das ist halt normal, ne? Das sind dann halt einfach. Aber es ist halt unangenehm für einen selbst. Ich glaube, für einen selbst viel mehr, als man das
น้ำปลา ช้อนหนึ่งไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มสลัดโรล เหลืออีกเยอะเลยงาน เดี๋ยวเราจะลวกกุ้งนะคะ ก็นั่งชิลอยู่ตั้งนานเนาะ ไม่ได้เตรียม ทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มห่อกันเลยนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะ มันต้องใช้แบบแผ่นสี่เหลี่ยมไง แต่ว่า ไม่มี ก็ใช้แบบกลมๆนะคะ แล้วก็เอามาตัดครึ่ง จุ่มน้ำ ห่อสองข้างนะคะ ผักเยอะๆไปเลย ชึบ ให้ผักโผล่ออกมานิดหนึ่ง ปึ๊บ ใส่แตงกวา 2 อัน ใส่แครอท นะคะ ใส่ มะเขือเทศ ตึ๊กตึ๊ก 4 อันพอ แล้วก็เราจะใส่ ผัก สมุนไพรด้วยนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ โหระพา แล้วก็ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะห่อ ชึบ เราถึงเอากุ้งวาง ปิ๊บ 2 ตัว ปึ๊บ เอาทำไมแผ่นนี้แตกหมดเลยอ่ะ แผ่นนี้ไม่ดีเลยอ่ะ อันนี้แผ่นแบบยี่ห้อ เรเว่ไงของ ฝรั่งมันไม่ดีเลยอ่ะ อ่ะห่ออีกชั้นหนึ่งค่ะ มันบางนะคะอันนี้ เนี่ย แล้วเราก็จะหั่น ยี่ห้อนี้นะคะ ใครจะซื้อหนีไป <laughs> บางมาก ไม่ดี ปกติก็ใช้ของเวียดนามนะคะ แต่ว่า <laughs> พอดีว่าของมาไม่ทันนะคะ เราก็เลยต้องซื้อที่ เรเว่นะคะ เราแก้ปัญหาแผ่นบางแตกได้แล้วค่ะ ก็คือเราก็จะ ตัดนะคะ ตัดครึ่ง จุ่มน้ำ แล้วเราก็จะเอามา ประกบกันค่ะ มันจะเพอร์เฟกต์มากเลยค่ะ ไซส์พอดี นี่ ประกบกันให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาห่อ มันก็จะง่ายไม่แตกแล้วค่ะ แล้วมันก็จะไม่หนาด้วย เพราะแป้งนี้มันบางนะคะ นี่ แตงก กวา ชึบ แล้วก็ ผัก ใบ โหระพา ผักชีลาวชึบ ชึบ เนี่ยขนาด2ชั้นนะยังรู้สึกบางอยู่เลยอะกุ้งใส่ไปเลย จะได้เห็นไหมไม่แตกแล้ว เสร็จแล้วค่ะสลัดโรสนะคะ
Vielleicht kommst du mit deinem Bein.
โอเคสลัดโรสเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาทำก๋วยเตี๋ยวผัดและเดี๋ยวจะแช่ เส้นหมี่ก่อน นะคะ
Okay.
โอปาโอมาน่าจะหิวแล้วค่ะ
Dann hast du diese.
เส้นหมี่ไวๆนะคะ
Hat ja auch alles runterladen, oder?
2อันพอไหม
Meldet sich dann schon vor.
Und der
ทำไปเลยค่ะ3อัน 3อันน่าจะพอ เพราะถ้า4มันจะเยอะไป
Dann hast du
แช่ไว้ก่อน
Das hatte ich gestern auch, das war auch da.
Ne?
Ja, ja.
Das ist aber nicht
Oh, Vorsicht.
ฟิลลี่ชอบเล่นกับโอปาโอมามาก
sein, weil
Das ist ja neu in der Mediathek.
Ah ja, neu in der Mediathek, ja.
นี่วันนี้เรามีผักคะน้าด้วยนะคะ rare item อีกแล้วผักคะน้า แต่แบบ ซื้อมาหลายวันแล้วค่ะ
Ein was?
ค่อนข้างจะเกือบเน่าแล้วไอ้
Ein Auto?
Ja, habe ich das letzte Mal auch gemerkt, dass man hat auch schon einen Unterschied ausmacht.
คือ ผักคะน้ามันมีนิดเดียวนะคะ เราเลยจะใช้บรอกโคลีด้วย
Ja.
ล้นมากเพราะว่าทุกคนรออยู่
Ja, das war bei mir so die Grundvoraussetzung, dass ich zugestimmt habe zu dem.
Ja,
Au, super!
Also ich habe was nicht das ist
Ja, das ist
เดี๋ยวจะคลุกกุ้งกับไข่ไว้ก่อนนะคะ
Also ich denke
Ein Waschsauger, ja. Ja.
Ja.
Nur mit Wasser ist es was anderes. Früher hat man da viel Chemie drin
Ja.
ได้แล้วค่ะ
Hat den Kopf an. Ich hab deinen Kopf gestoßen.
แล้วก็ใส่เส้นนะคะ หมดเลยนะคะ เพราะกิน5คน
Ich habe den ja mir die Doktorarbeit schreiben.
ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ฝาเขียว น้ำตาล
Welche Farbe hast du denn?
ปรุงเท่านี้ไปก่อนนะคะ
Gelb, ja, die Flüssigkeit vielleicht, oder? Oder die Karottensuppe?
ฟิลลี่นะคะ จะมาชิมแล้วหิวแล้วใช่ไหม รอแป๊บหนึ่งลูก เดี๋ยวสิ มันยังไม่เสร็จจะชิมได้ยังไง
Ja.
เอาก็รอแป๊บหนึ่งจะเสร็จแล้วฟิลลี่หิวแล้ว
Da kann ich
ต้องได้ลูก ไปจะเสร็จแล้ว เอากุ้งไปตัวหนึ่งไป อ่ะ กุ้งไปตัวหนึ่ง แล้วจะชิมอะไร ไข่ ไข่มันอยู่ในกระทะ ชิมรสชาติก่อน
Also sieht sehr, sehr gut aus.
โอเคเลย
ทำไข่ในกระทะ
ก็มันต้องเอามาผัดนะ
โอเคเอาก่อน
เติมนิดนึง
เร็วเร็ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เป่าก่อน แล้วก็ใส่กุ้งไปเลยค่ะ ทำผัดหมี่ทีไรมันจะเละๆนิดนึงนะ เส้นมันจะแบบว่า
Momentan da dran denkt, das wäre
Ja, Ich möchte dir keine Flüchtlinge.
เมื่อยแขนมากผัด
Die Frühstück mit Vitamine vielleicht
พริกไทยนะคะ
Das ist
อร่อยไหมคะ
Oma auch nicht, aber der Unterschied.
Ja. Sponsor. Ja. Von der Iga Swiatek, die hat auch
เอาอีกเหรอพอก่อนฟิลลี่จะเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
Du, aber ich habe die anderen probiert.
Die waren nicht, ja.
Die sind nicht so süß, aber die Waldmeister ist richtig süß.
Der Jakob hat uns die neulich mitgebracht.
Eine ganze
Sehr gut, bitteschön. Trinkst du erst ein bisschen Wasser, dann darfst du nochmal einen Schluck trinken zum Nachtisch, okay?
Nein, zum Nachtisch hat mir die Oma was anderes.
Ah, gut.
Aber die sind zum Trinken was.
เสร็จแล้วนะคะ
Ein Applaus an die Köchin.
Sorry for take too long time.
So,
Ah,
good food always takes time.
<laughs> This one take me so long time, but I know you like it.
ja.
Yeah, I like it.
<laughs> Okay, enjoy.
Enjoy.
Thank you.
Thank you.
นี่น่ากินไหมคะ น้ำอะไรหรอ น้ำอะไรรู้ไหม
เลมอน
แล้วขอมามีชิมหน่อย
Ja, das ist so.
หืม
Ja.
<laughs> It's not sweet at all.
Aber es ist ja trotzdem strange, ne, dass es die nicht mehr gibt, weil hat ja jetzt nicht so ausgesehen, als wären die irgendwie.
Klar.
Papa, das ist,
Was denn? Jetzt, wenn du das abreißt, fällt das auseinander.
glaube ich.
Du musst da reinbeißen.
ก็เลยเอาหน้าเข้ามาในจานลูกไม่งั้นมันจะหก
Hm?
Aber mein Mund ist so klein.
ที่พื้น หมด
Und beiß doch einfach vorne hier ein bisschen ab. Guck mal, dreh's mal rum. So, und jetzt beiß einfach mal hier rein.
Can I have one too? One too.
Willst du es nicht?
Kann ich halt nicht.
Willst du es nicht? Okay.
Ich habe ganz viel Ei gekriegt.
อืม
Ja, wer weiß, vielleicht ist die
ผักอะไรรู้ไหม
Dann die Probleme haben, ihre, ich glaube
Doppelbesteuerung, ne?
Hallo,
auch mit den Versteuern.
ไม่ใช่ผักคะน้าที่ฟิลิปเพิ่งกินอะผักคะน้าอร่อยไหมอืม
Hm.
อืมอร่อย
So ein Steuerberater, der halt spezialisiert ist, halt auch auf so, ich sag mal, Vermögende.
Ja,
Ne?
ja.
Und der hat schon so, wo sie durchklingen.
Is the noodle okay?
Very yummy.
The noodle okay?
Delicious.
Mm.
Die, ich meine, es ist ja nachvollziehbar, dass er
Ah,
อื
das ist.
มโอมามีอุบาระชุงมาให้นะคะ
Mhm. Was sagt man, finde ich.
Dankeschön.
Mhm.
Ah,
Ganz schön große.
Mhm. Soll ich auch machen?
Darf ich ein bisschen erstmal die Schokolade essen?
Ein bisschen, ja.
อื ม
Ne?
ได้อะไรคะ
Ui, Superman hier.
ว้าว It's Lego? Oh,
Playmobil
yeah, Playmobil.
macht also. Ich glaube, dass er da.
Die Wahl, nur weil
ฟิลิปขอมาไม่กินช็อกโกแลตนิดนึงโอเค
Mini dort eine Aufenthaltsgenehmigung hat oder ist das das Traumland
ยังไม่ หมดเลย
ไม่หมดแหมกินนิดเดียว
schlechthin?
Also
มันไม่กลัวอ้วน
er war ja dort in seiner Zeit. Ach, guck mal. Da kann er dann drauf fliegen. Das musst du hier drauf machen. Guck.
Harry, alle, einer hat es gesagt
Zwei haben es gesagt, ja.
vor ein paar Jahren.
Frankfurt hat es gesagt,
Okay.
หมดเกลี้ยงทุกอย่าง นี่ดู อร่อยหรือหิวแยกไม่ออกนะคะ วันนี้โอมาทำ dessert มาด้วยนะคะ What is this?
aber Nachfrage
Red Wine Cream.
Wow, red wine cream.
Den kenne ich so vom
อือฮึ
Urlaub in Thailand.
Interesting. Yeah, red wine cream. เดี๋ยวชิมดูนะคะ ดูสิ น่ากินมากเลย อืม
Tja, ja.
It's red wine.
Mhm.
Ja.
ฟิลลี่กินอะไรอ่ะ
Mhm. Aber das ist ja dann wieder so das Thema,
วิปครีมเฉยๆเหรออร่อยไหมเอา
so,
red wine ได้ไหมอยากชิม red wine ไหม
dass man halt sehen muss, dass ja
ไม่เอาอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นใครคะ
Also wie heißen
ฮะเป็นใครเนี่ย
die, wo so mehrere Dinger drin sind?
<laughs>
Mamuschka.
อิ่มแล้วนะ
Mamuschka.
<laughs> ตัวอะไรอ่ะ <laughs> แล้วดูชุด <laughs>
Könnt ihr euch als Fasching?
ไหนมาดูใกล้ๆหน่อยเร็ว โอ้โห <laughs> เอ้ยฟิลลี่พัง
I didn't know that you had this trouser.
Wo hat sie her?
From นุ่น นุ่น.